ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมพัฒนาการกรณีที่เราปลูกทุเรียน ไว้สองต้นตัวนี้นะครับ นี่คือต้นทุเรียนบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้คือต้นทุเรียนพันธุ์ หมอนทองหรือยาวลิ้นจี่ไม่แน่ใจนะครับ ที่เราเอามาเสียบไว้แล้วเขาติดนะครับ ทีนี้ต้นทุเรียนบ้านต้นนี้ปรากฏว่าเมื่อเราปลูกไว้ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง ทุเรียนบ้านต้นนี้เขาค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยความจริงเราปลูกไว้เพื่อที่จะเอาทาบใส่ต้น แต่ว่าขณะนี้มันโตสูงสูงขึ้นมาสูสีกันแล้วนะครับ เราก็จะ แก้ปัญหาโดยการที่เราจะพยายาม เบรกส่วนตัวนี้ไว้ก่อน หรือไม่เราก็จะทำการตัดกิ่งที่อยู่ด้านในนี้ออก เพื่อให้มันเกิดความโล่งความโปร่ง ในอนาคตข้างหน้าถ้าหากว่าเราจะเอา กิ่งทุเรียนบ้านหรือยอดทุเรียนบ้านยอดนี้นะครับ ไปทาบใส่ต้นก็ได้ มันจะเป็นลักษณะการ เสริมขาที่มีสัดส่วนที่สูงขึ้น คือแต่ก่อนนั้น ที่เราเคยเห็นมาการเสริมขาเนี่ยเราจะเสริมในระดับประมาณเท่านี้นะครับ จับเสริมเข้าไปหากัน แต่ว่าต้นนี้โตสูสีเนี่ยเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะเสริมในระยะสูง คือเอาจุดนี้นะครับ ไปเสริมใส่จุดนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่ง เรารอจังหวะให้ จังหวะที่ต้นแข็งแรงโตก่อนนะครับ และวันที่อากาศไม่ร้อนมาก เราก็จะดำเนินการทดลองเสริมแบบระยะสูงขนาดอกของผมเนี่ยนะครับ ว่าจะเป็น อย่างไรนะครับ ส่วนกิ่งกิ่งนี้นะครับ เราเอาไว้สำรองในการที่จะเอาไปเสริมในระยะต่ำนะครับนี่แต่ว่าระยะที่เรารอการเสริมนี่เราก็แต่งกิ่งออกได้นะครับ ข้อดีของการแต่งกิ่งข้างล่างนี้ออกก็เพื่อที่จะเป็นการลดช่องว่างนะครับ เพื่อที่จะให้แสงแดดเข้า มาจุดนี้ได้ ลมพัดมาจุดนี้ได้นะครับ ก็จะไม่เป็นการบัง แสงของต้นทุเรียนต้นต้นนี้นะครับ ต้นหลักเนี่ย เดี๋ยวเราแต่งออกแบบนี้ได้นะครับนี่ครับพอเราแต่งออกมันจะเกิดความโล่งนะครับ ถ้าโล่งอย่างนี้แล้วก็จะทำให้โอกาสของกิ่งทุเรียนที่หมอนทองตัวนี้เขามีโอกาสมาทางนี้ได้ ส่วนยอดตัวนี้มันสูงเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะตัดออกได้นิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันเบรกความสูงเอาไว้นะครับ นี่ครับมันก็จะมีหลายวิธีนะครับในการที่จะ ทดลองทำหา อ่าเห็นไหมครับว่าพอเราตัดเสร็จแล้วมันก็จะเกิดแสงเข้าได้ทุกทิศทุกทางนะครับ มันก็จะทำให้ ต้นทุเรียนหมอนทองต้นนั้นเขากิ่งเขาจะไม่หุบขึ้น เพราะว่าการบดบังของแสงนั้นน้อยลงนะครับ แสงเข้าได้ทุกทิศทุกทางแบบนี้ กิ่งตัวนั้นเขาก็จะออกไปเรื่อยๆสำหรับทุเรียนหมอนทองต้นนี้นะครับที่เราเสียบติดเนี่ยปรากฏว่าในช่วงฤดูฝนนั้น เจอแมงมะลีมากัดยอดนะครับแมงมะลีหรือแมลงหนวดยาวมากัดยอดที่จริงยอดเขาจะพุ่งโดสูงไปถึงนั้นแล้วแต่ว่าโดนกัดในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา เราก็เลยทำการตัดยอดซะ ถือว่าเป็นการตัดยอดแล้วข้อดีของการตัดยอดก็คือจะทำให้กิ่งอวบขึ้นลำต้นอวบขึ้นนะครับโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ